สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิพามาชิมฝรั่งไส้แดงจ้ะ หงเป่าสือ เป็นฝรั่งเม็ดน้อยเนาะ ชิมจากต้นอยู่ในเข่งนี่ล่ะ เพราะว่าเฮาปลูกใส่เข่งเฮาก็ได้กินคือกันจ้ะ นี่เก็บกินไปเบิดแล้ว เหลือหน่วยหนึ่ง เฮาก็มาเบิ่งกันว่าเป็นจั่งใด หน้าตาเป็นตากินบ่ รสชาติจั่งใด สิพามาชิมเบิ่งจ้า ว้าว สีแดง เป็นตาแซ่บ แดงออกชมพูจ้ะ น่ากินเนาะ ชิมรสชาติเบิ่งว่าเป็นจั่งใด หน่วยนี้มันสิรสชาติจั่งใดแหน่ อันนี้ก็สิเป็นรสชาติกรอบๆ แน่นะคะ กรอบๆ หอมหวาน ละมุนแหม ในก็น้อย ผู้ใดอยากเอาไปปลูกก็ลองหาปลูกเบิ่งนะจ้า ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือจ้ะ ลองหาชิมกันได้ค่ะ นี่ก็พามาชิมส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย